ตอนนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น ถ้ำน้ำตกที่สูงตระหง่านเลยเนี่ยค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยวแดนเทวดา แดนเทวดานี้เป็นสถานที่เที่ยวที่หนึ่งของจังหวัด
ด้านในนะคะ เดินผ่านมาก็จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วค่าเข้าชมคนละแปดสิบบาทนะคะ อ่าจะมีจุดคัดกรองเรียบร้อย เดินเข้ามาด้านในก็จะมีคนเล่น ดนตรีไทยอยู่นะคะ แล้วก็จะมีป้ายป้ายบอก นะคะ ป้ายบอกลักษณะต่างๆเลยนะคะ เราก็มาดูที่มาที่ไปนะคะ อ่านให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปดูด้านในกันค่ะ จุดแรกที่เราจะพาท่านไปชมนะคะ หลังจากเข้าประตูไปแล้วก็จะเป็นช่องเขาทะเลหมอก จุดนี้เรียกว่าช่องเขาทะเลหมอกนะคะ ช่องเขาทะเลหมอกนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อย ต้นไม้ดอกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ก็จะมีไอหมอกกระจายเต็มไปหมดเลย เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วเราจะรู้สึกสดชื่นนะคะ เราจะนั่งถ่ายรูปตรงจุดไหนก็ได้ จะเดินชมตรงจุดไหนก็ได้นะคะ อันนี้อยู่ที่ความสุขของเราเลยค่ะ อันนี้เรามีทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวให้ท่านดูนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็เลือกถ่ายมุมที่สวยตามใจชอบ นี่คือจุดที่หนึ่งนะคะ ชมจุดต่อไปเลยค่ะ จุดท่องเที่ยวจุดที่สองนะคะ อันนี้เรียกว่าถ้ำพระเศรษฐี ถ้ำพระเศรษฐีนี้ข้างในนะคะ จะมีน้ำตกสวยงาม ด้านในนั้นน้ำตกพื้นจะเป็นสีฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ แล้วมีละอองน้ำสวยเย็นนะคะ ไหลจากข้างบนลงมาถ้ำพระเศรษฐีนี้นะคะ นี้จะเป็นด้านข้าง น้ำตกจะไหลแรงนะคะ เป็นละอองเย็นชื่นฉ่ำเลยนะคะ อันนี้มองจากข้างในออกมา อันนี้คือภายในถ้ำ ภายในถ้ำนั้นจะมีที่ให้เราเดิน เดินตามตำแหน่งไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ด้านข้างนะคะ มองเห็นชัดเจนเป็นละอองน้ำเป็นฝอยๆ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์อีกส่วนหนึ่งของถ้ำนะคะ ที่อยู่ด้านข้างให้เราเข้าไปถ่ายรูป แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปนะคะ อีกจุดหนึ่ง จะเป็นอ่า แยกออกไปลักษณะนี้นะคะ ภายในถ้ำจะมีที่จุดแยกออกไปนะคะ ให้เราเข้าไปถ่ายรูป จะมีรูปหัวใจอยู่ด้านในนะคะ เดี๋ยวพรีเซนเตอร์ของเราจะเข้าไปถ่ายรูปเห็นไหมคะ เข้าไปถ่ายรูปอยู่ในเป็นรูปหัวใจ หลังจากนั้นเราจะพาท่านออกนะคะมาสู่ประตูทางออกนี่คือทางออกนะคะ อุโมงค์ที่เห็นปลายอุโมงค์อยู่นั้นเป็นทางออก เดินออกจากในถ้ำออกมา แล้วนี้เป็นด้านด้านข้างของถ้ำ ด้านข้างของถ้ำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มีน้ำตก แล้วก็มีทางเดินให้เราชม ถ่ายรูปได้อย่างสวยงามมากเลยค่ะ จุดที่เที่ยวจุดต่อไปนะคะ เรียกว่าเขาพระสุเมน เขาพระสุเมนนี่สวยนะคะอ่ะดูวีโอกันเลยจ้า
อันนี้ด้านในนะคะ ด้านในนี่ก็จะมีอ่าทางเดินเข้ามาชมก็หลากหลายนะคะ อันนี้จะเป็นสวนสวนที่เหมือนกับว่าอ่ามีสวนแล้วก็มีไอน้ำนะคะ ทางเดินก็จะมีมีช่องทางเดินให้ให้เข้ามาเที่ยวนะคะ หลากหลายช่องทาง อ่านี่เราจะพาไปดูนะคะ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะของอ่าแต่งตกแต่งสวนลักษณะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ สไตล์ญี่ปุ่น อ่าจะมีทางเดินนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตก น้ำตกจุดไฮไลท์อยู่ที่น้ำตกตรงนี้นะคะน้ำตกก็จะสูงนะคะ สูงเข้าไปข้างบนนู่นเลย ค่ะ ส่วนช่องทางด้านนี้ก็จะเดินให้เราเข้าไป ถ่ายรูปได้อีกช่องทางหนึ่ง เราอาจจะถ่ายท่านดูเพียงบางส่วน บางส่วนเราอาจจะไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าที่เที่ยวกว้างเราถ่ายท่านดูแนะนำเฉยๆนะคะ อ่า นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายนักท่องเที่ยวด้วย
จุดต่อไปนะคะ จุดนี้เขาเรียกว่าบันไดสวรรค์นะคะ ซึ่งจะเป็นบันไดไม้อย่างแข็งแรงเลยนะคะ ใครที่ชอบความสูงต้องนี่เลยค่ะ ขึ้นไปท้าทายความสูง แต่ถ้าใครไม่ชอบความสูงหรือไม่กล้า เราก็แนะนำให้นะคะว่าอย่าขึ้นนะคะ เพราะมันสูงจริงๆ แต่ว่าแนะนำว่าเป็นบันไดไม้ที่แข็งแรงค่ะ ไม่ต้องกลัว ต่อไปนะคะ เราจะพาท่านไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ สถานที่เขาก็จะกว้างมากเลย สถานที่ต่อไปนะคะ จะพาไปชมดอกไม้ ซึ่งดอกไม้นั้นก็จะมีหลากสีนะคะ ดอกไม้ที่เราจะพาท่านไปชมนั้นก็จะมี ดอกหงอนไก่นะคะ สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีชมพูนะคะ อันนี้ก็เลือกถ่ายรูปตามใจชอบเลย ต่อไปอีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าม่อนแฟนตาซีจะอยู่ข้างบนนะคะ เราจะ
นี้เราขึ้นมาด้านบนนะคะ มุมมุมด้านบนมองไปนะคะ ก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้คือจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแปลงดอกไม้นะคะ อันนี้คือคือขึ้นมาด้านบนนะคะ อันนี้มองไปโดยรอบก็จะนะคะน้ำตก น้ำตกที่เราเห็นภูผาใกล้ๆอยู่ด้านนู้นนะคะคือน้ำตกจะซูมให้ดูใกล้ๆอ่าน้ำตกที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อยู่ด้านโน้น ค่ะ อ่านะคะ นี่พาไปดูโดยรอบด้านล่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้จะเป็นสะพานที่เราเดินขึ้นมานะคะ ที่ว่าดูดูมุมด้านสูง นะสะพาน มาแบบนี้นะคะ จะมีทางเดิน ทางเดินแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเป็นจุดๆนะคะ ให้เราแวะถ่ายรูปได้เป็นจุดๆ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะถ่ายจุดไหนนะคะ อันนี้ด้านนี้ก็จะมีที่นั่งให้เราถ่าย ถ่ายแล้วก็มองลงไปจะเห็นวิวด้านล่าง มองมาอีกมุมหนึ่งนะคะ มุมหนึ่งก็จะมีมีลักษณะเป็นโดมรูปหัวใจ
ต่อไปเราจะพาท่านไปชมจุดไฮไลท์ของแดนเทวดา จุดนี้เรียกว่าผาน้ำตกเจ็ดสี มีความสวยสดงดงามมาก ดูดูดีๆนะคะ จะมีลักษณะสีคล้ายๆสายรุ้งนะคะ สวยมากยิ่งยามแดดออกนะคะ น้ำตกนี้จะสูงเย็นฉ่ำเลยนะคะ ลักษณะสวยเป็นละอองนะคะ เราจะมีภาพวิดีโอมาให้ท่านดูนะคะ สวยงามมาก ยืนถ่ายรูปตรงนี้แล้วนะคะ บางทีบางภาพออกมาแล้วจะมีลักษณะคล้ายๆสายรุ้ง แต่ผาน้ำตกนั้นก็จะมีหลากหลายสีนะคะ อันนี้มีหลายซอกหลายมุมที่เราถ่ายรูปหัวใจอยู่ด้านบน อันนี้จะเป็นภาพภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่ง อ่า มีทั้งภาพนิ่ง มีทั้งภาพเดี่ยวให้ท่านดูนะคะ แล้วมีทั้งวิดีโอ หลังจากชมจุดนี้แล้วนะคะ ต่อไปมาชมจุดสุดท้ายก่อนที่จะออกจากแดนเทวดานะคะ เรียกว่าซุ้มประตูเจ้าสัว ซุ้มประตูเจ้าสัวนั้นจะมีทั้งของกินแล้วก็เสื้อผ้าที่ขายอย่างหลากหลาย
จ้า
หลังจากดูคลิปการเสนอการท่องเที่ยวแดนเทวดาในครั้งนี้แล้ว อย่าลืมกดติดตามนะคะ และที่สำคัญกดแชร์ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ หรือกับคนที่เรารู้จักเพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้มาเที่ยวแดนเทวดา อันสุดอลังการและสุดทึ่งไปพร้อมๆกัน พบกับเราในคลิปต่อไปค่ะ